สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองยะลังกานะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นช่วงเย็นนะครับของวันเสาร์นะครับ วันหยุดของใครหลายคนนะครับ มาชมคลิปนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ หรือท่านท่านไหนสนใจนะครับสินค้านะครับ ก็โทรสั่งได้นะครับทาง ไลน์ หรือเบอร์ โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เก้า แปด หก ศูนย์ นะครับ เบอร์ ไลน์ กับเบอร์โทรนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ ในส่วนของตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น cross นะครับ cross สามทางนะครับผม cross สามทาง DBX นะครับ สภาพสวยเหมือนมือหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าเหมือนมือหนึ่งนะครับ สภาพนี้เก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ cross ในส่วนของ NPE นะครับสามทางเหมือนกันนะครับ สภาพสวยๆ เดี๋ยวจะให้พาชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ สภาพของ NPE นะครับพันเดียวนะครับตัวนี้ อี คิว นะครับ bss นะครับ สภาพสวยนะครับ bss นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม เป็น อี คิว สไลด์ยาวนะครับสามสิบเอ็ด band นะครับ สภาพนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตขายนะครับ bss นะครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อยนะครับผมสวยๆนะครับ สวยๆมือหนึ่งก็หลายพันนะครับ สามพันกว่าบาทนะครับ DBX นะครับเหมือนกันนะครับสไลด์ยาวสามสิบเอ็ด band นะครับ เป็น อี คิว นะครับ สไลด์ยาวสามสิบเอ็ด band นะครับ พัน เจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ ตัวนี้พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ด้านหลัง สภาพนี้เลยนะครับ cross นะครับด้านบนนะครับ อี คิว นะครับสองตัวล่างนะครับ สวยๆนะครับผม Power เอ็น พี นะครับ C สามพันหก C สามพันหก H นะครับ สิบแปดนิ้วข้างละสองถึงสามนะครับ แรงๆนะครับตัวนี้ ข้างละสามนะครับข้างละสามอิ่มๆนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ นะครับ ตัวนี้ ราคานะครับหนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับไฟ power ในส่วนของการ on นะครับ on ในส่วนของ สวิตช์ตัวนี้นะครับไฟ ที่โชว์นะครับขณะเครื่องทำงานตัวนี้ไม่ติดตัวนี้ติดปกตินะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับติดปกตินะครับ ไฟตัวนี้ติดปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของ rack นะครับ rack ก็ขายนะครับตัวนี้ rack ขนาดหนึ่ง สอง สาม ยู นะครับตัวนี้ Compact นะครับ Compact อ่า สภาพนี้นะครับ อ่า มีอยู่สองตัวนะครับ ขนาด สาม ยู เหมือนกัน นะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบหก ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยววัดให้อีกทีนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ Compact นะครับ Compact ตัวต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของ power ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ บี หนึ่งพัน นะครับ ใส่ในแน่นๆประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตัวนี้นะครับ เป็นแบบ หม้อแปลงรุ่ยใหญ่นะครับ เป็น power amp MOSFET นะครับ แบบจานบินนะครับ พัดลมสามตัวนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สองถึงสาม นะครับ อิ่มๆนะครับ ค่ายดีค่ายดังนะครับ จากค่ายประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ สัญญาณ Input นะครับ เป็น ในส่วนของ Jack โฟร์ และ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ช่องต่อสายลำโพงเป็นขั้วดำแดงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นมิกเซอร์นะครับ สิบ มิกเซอร์ แปด ช่องนะครับ ในรุ่น Pro Audio นะครับ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ สภาพสวยพร้อมกล่องนะครับ ครับ ตัวนี้สภาพสวยพร้อมกล่องนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับ สภาพนี้ราคา สองพันแปดร้อย นะครับผม สภาพใหม่ๆนะครับ มิกเซอร์นะครับ Yamaha เอ็ม จี สิบหก เอ็กซ์ ยู นะครับ ตัวนี้ข้อแคกในส่วนของช่อง สองห้าแปด นะครับ ช่องหนึ่งไม่ออก อ่า ราคาแบ่งปันนะครับ ในราคานะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท